การ
เจริญพร
เป็นไหนผู้เพิ่นสิมามาบวงสรวงเพิ่นมาบ่ปู่
มื้อนี้ ผมว่า มื้อนี้เพิ่นไปที่สามสิบบ่มื้อนี้
มื้อนี้สามสิบเบิดมื้อมื้อนี้
ว่า เออเออมื้อนี้เพิ่นไปชัยภูมิ กลับมาเพิ่นว่าเพิ่นยังเสมา
เพิ่นว่าสิมาบวงสรวงว่าเป็นตาได้เลขได้เบอร์นำบ่
จากละเพิ่นว่าสิมาอยู่ละแต่มาจากชัยภูมิก่อน
พูด เก้าเก้าหนึ่งนี่
อืม
เพิ่นว่าสิมาอยู่บ่ โอ้เอาใครอยู่ซั่นก็ว่าซั่น
มามาทันบ่ปูงวดนี้บ่เพิ่นว่าสิทันบ่
อืม
ท่านใด มื้อนี้มื้ออื่น
มื้ออื่นเลขออกแล้ว
เรียกออกแล้วเพิ่นว่าท่านเพิ่นถึง
บ่ท่านนั่นว่าโอ้เสียดายเนาะ
มาตุ่มกันไหม
เพิ่นเพิ่นบอกว่าว่าว่าเพิ่นไปหยังไปชัยภูมิ
ไป เพิ่นไว้จะโดนแล้วนะเป็นผาป้านี่ละ
เพิ่นก็ไปจุดธูปจุดเทียนคือกันบ่จุดธูปจุดหยังขอโชคคือกันบ่ได้ถามเพิ่นบ่เพิ่นได้เลขตัวใดปู่ ไม่ได้ถาม
เออไม่ได้ถาม
มีแต่ปู่นี่นะได้เลขใหม่แล้วบ่ปู่
อืมตัวก็พอละ
เนี่ย คือว่าได้เลขใหม่มาแล้วเฮ้ยจังได
ไม่ก็ตัว ลองลองละ
โอ้โหตัวร่องๆแต่ว่าตัวเด่นยังเป็นตัวเก่าอยู่แม่นบ่
เออ
เออเอาซั่น
ตัวเด่นก็คือสองเจ็ดแปดสองเจ็ดตัวร่องก็คือสองห้า
อืมตัวร่องสองห้า
อืม
อืมตัวเด่นคือแปดสองเจ็ด
อืม
ตัวร่องคือสองห้า
ตัวร่องสองห้า
มีลางมีบนบ่มีจังไดบ่นี่ปู่
สองเจ็ดบนสองห้าล่างก็แล้วแต่นั่นดอกน้อยโยมเนาะเออพิจารณาเอา
ครับผม
แต่เด่นตัวเดียวฟันธงทีเดียวสองเจ็ด
อืมครับ
คืองวดนี้
เป็นจังไดก็ได้เพิ่มขึ้นมาตัวเลขบ่นี่ไปฟันลักษณะใดปู่
ความฝันว่ามันสุดยอด
สุดยอด
สี่มือติดต่อกัน
ห่วยไปฟันอยู่สูงปานนั้นบ่ปู่เอาลองว่าดู
<laughs> แปลกกันดีเนาะเดี๋ยวบอกไปก็ความฝัน
เออ บ่ไว้บอกจังไดไผที่ท่านได้เว้ากันในเที่ยวหกกมาเนาะปู่เนาะ
แม่นบ่
ฝันสี่มือติดเลยบ่ปู
ติดสี่มือติดกันก็
ฝันความความความเลขนี่
มันก็คือฝันดี
ฝันวางไหนเว้าสู่ฟังในมือแรกฝันยังไงปู่
กับฝันเมื่อแรกเนาะ
ครับ
ฝันว่า น้ำท่วมนี่เพียงข้อน่ะแถวนี้
ครับ
ว่าไปโยฝน
ครับ
อืมอันนี้ว่าจะย่อเนาะ
ครับ ปู่ไปอยู่พุ่นนี่คือไปอยู่ไสอยู่พุ่นนี่
ไอ้น้ำมาแต่ใจคือหลายโยกุฏินั่นล่ะ
โอ้อยู่กุฏิเฮ็ดใหม่นี่เนาะ
ที่ต่างเออ แล้วมือที่สอง ฝันเห็นในหลวง
ครับ
ล่อทิพย์นี่ละ
ครับ
เพิ่นก็ มัน ลงจากเครื่องบิน แล้วมามามานั่งรถคันนี้
โอ้มานั่งรถ
เออเขาไปนั่งให้เอา ก็เลยว่าเอามาอย่างนอกมานั่งอย่างอยู่รถเก่าๆสิ
แปดเจ็ดแปดแปดนี่
นั่งล้อคนสิเออก็นั่งล้อ อันมันเขาสิมาขับรถมารับเขาในวังมาตันเพิ่นมาจากชลบุรี
โอ้ครับอันนี้ก็คือฝัน
เออมือที่สามมาเนี่ย มือเด็ดคาๆที่บัดนี้
บ่
อืม
ครับ
บัดนี้คลิป มาปูปู คลิปเป็นเถมาไทยถือเมื่อทุกคนว่าตันเอาถือตัวไหนแล้วนะถือตัวปูบอกแล้วว่าตัน ไปแม่ฟ้าไปขอเพิ่นแม่เงินสามแสนมาให้ค่าทีว่าตัน
อืม เพิ่นว่า
เออนี่ความฝัน แล้ววันนี้พ่อมันขึ้นขึ้นเนี่ยวันนี้ วันนี้กลางเว้นมันง่วงง่วงวันนี้
อืม
เอาก็มาฝันอีก
ง่วงว่าท่านได้นอนคือสิฝันแล้วปู่
มันก็นอนแล้วเออเสิร์ฟเสิร์ฟไปประมาณหานาทีนี่ละ แล้วก็ไม่พูดไปปลูกอีกมัน ปูปู คลิปถือเลขอีกก็ได้ไปถือถือแล้ววันที่หนึ่งไปยังนอนถือวันที่หนึ่งบัตัน
อืม
นี่ความฝัน
ครับ
พ่อไปเอาเงินสามแสนบัตัน
อืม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 
อันนี้มาจ่ายค่าทีบัตัน นี่ก็คือความจริงมันบอกมันฝันคือความจริง
อืม
แล้วที่ว่า
ฝันย่ำขึ้นแล้วสมบูฝันฝันย่ำขึ้นแล้ว
เออฟังขึ้นแล้วเออเออซ้ำนี่ละมันเออมันนี้
ฝันฝันไอ้ว่าอ่าเขาเจ้าถือเลขให้
เออว่าคลิปว่าคลิปถึงเมื่อแต่ละหูเนี่ยผู้ใดมาบอกเยนี่
เออ โอ
คลิปผู้ใดเยนี่เออ
้ อืมอืมอืม
บัดนี้เห็นเรื่องง่อยบักดำดำ แม่นหลานหลานนั่นนะเยนวลบอกคือไผ่บัดมาเห็นมันเด็กมันมากับเยนวล
ครับ
เออแม่นผู้เดียวกันนี่ถามว่าเขาเงินนี่ก็คือสิเลิก
ว่าคันฝันคักปานนี้คันว่าเขาเลิกเลย
เลิกเลย
<coughs> เลิกบอกคือบ่เลิกหยังปู
เลิกบอกเนี่ยละ
บ่
เลิก คลิปพร้อมเลิกว่านี่คลิปพร้อมนะ
อืม
คือคักโพด
บ้า สิแม่นของปูอีหลีก็บ่จักแล้วเนาะปูเนาะ
หรือว่าแบ่งกัน
ว่าแต่ว่ามันน่าคิดอยู่ที่ปู่เพิ่นบอกว่าให้ไปเอาเงินสามแสนนี่แหม
เออเนี่ยตัวเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยกายพิจารณาเอา
ละ ระวังดีๆเด้อเงินสามแสนเนี่ย
อืมเพราะมันสองเสือเจ็ดกันมือเดียวกันเพราะว่า
เงินสามแสนนี่สิเป็นเลขหยัง
สิบสองนาทีนะ
โอ้
ก็พ่อบ่พ่อสิบสองชั่วโมง
เอาที่ผม
ก็ฝันตอนตีสาม
ผมอธิบายดู สมมุติว่า ปูฝันย่ำขึ้นเนาะ
อืมอืม
คือคือคือฝันฝันช็อตสุดท้ายนี่
อืม
คือฝันย่ำขึ้น ตื่นมาย่ำเว้นเลยอยากนอนเว้นอีกอยากง่วงอยากนอนเว้นอีกมาฝันย่ำเว้นอีก
อืมอืมเพิ่งมีมือนั้นมือเดียวนอนเว้นน่ะนะ
โอ้
ไปนั่นพอเสียบแล้วก็จะลุงตื่น
โอ้
ว่าเขามาบอกนะคลิปถืออีกแล้วว่าท่าน
ครับ
ถือตัวไหนตัวตัวที่ปูบอกไปในคลิปมันแล้วว่าท่าน
อืม
ก็คือ ถามว่าเขาเงินนี่ก็คือเลิก
ครับ
เลิกตัวแนว
ครับ อ้าว
เดี๋ยวลองเบิ่งวันที่สองเนี่ยมือตัดสินเด้อโยมเด้อ
ก็ บ่เลิกล่ะขันยามฝันดีก็บอกคือเก่าล่ะปู่เพราะว่า
มันมันปันปันเนี่ยเถือว่าหำว่าเขาก็เถือว่า
ครับ
ดวงบ่มีวาสนาบ่มี
ครับ
ก็ที่เฮ็ดไปหยังเฮ็ดไปบ่มีประโยชน์
เอา ความหมายเฮาก็
เพราะมันฝันปานนี้
เฮาเฮ็ดวัดเนาะ
อืม
เฮาเฮ็ดวัดเขาเจ้าถืกนำเขาเจ้ามีศรัทธาก็มาสร้างเฮาบ่ได้ว่า
ก็ไม่ได้นะเราเมื่อเช้าหลายหลายนี่คนมาเอา
ไปซีเรียสกับเลขกับเบอร์ปานนั้นเด้
รบกันยุบพุ่น เนี่ยโยมทั่วไปเอาปู่เพิ่นสิบวงสรวงมื้อนี้ที่ว่าซั่น
ครับ
โยมคือลังออกมาหลายแถวว่าซั่น
อืม
โยมแถวบ้าน
ครับ
นะโยมนี่ก็คือเขาแนวนอนถอยเรียกอ่ะ
ครับ
นั่นว่าเขาก็
อืม บ่บวงสรวงปู่กับจุดให้ในเปียงผู้สื่อสารกับภูมิเจ้าที่แถวนี้ได้ เวลาบวงสรวงปู่ว่าแม่นบ่ไปจุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นน่ะ
อืมก็ว่านั่นได้บวงสรวงนะก็สินั่นเพิ่นอยู่เนี่ยพระแก้วก็ได้มาจากพุ่นนี่นี่
อืม
มาจากกันวัดผู้ใหญ่เพิ่นนี่ผู้
ครับผม
บรรทัดเพิ่นนี่ให้มา
เอาจังซี่คาเทียปูบ่หมานน้ำฝัน ปูหมานน้ำธูปปูล่องจุดเบิ่งดูธูปมีบ่ธูป
อ่าก็มีเอาจุดธูปมันมันก็มีตัวนั้นบ่แม่นบ่
เออการหาลาธูปเสียงเลขนี่ล่ะปูล่องจุดเบิ่งดูเพราะว่างวดบางนึงนี่
เออมัน มันบ่ได้เสี่ยงนะมันบ่มีธูปบ่มีธูปตัวนั้น
เอ้ามันจะอึดบ่มาน้ำห่อนี่แหมที่เขาเจ้ามาถวายนี่มันสิมีมาอันหนึงโลดดิปู
เออยังเสียไปใส่เบิ่ง
นี่นี่น้ำจังสีมันก็ต้องมีนี่
มันมันยกถิ่มเบิ่งลองเบิ่งอะไรโยม
อันละคาเทีย
ปูค่ะ
คาเทีย
ปูค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวมาวันที่สามเลยค่ะ
เอฟซีได้เอฟซีได้
วันที่สามอ่าที่
มาถวายพระนี่เด้เพิ่นซื้อ
เพิ่นมาถวายพระ
เออเพื่อเออมา
พระมาแล้วเพิ่นสิมาถ
แล้วเพิ่นก็สิมาเบิ่ง
ถวายดีแต่มันเออมันสิได้ศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม
ดูว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
ครับผมเอาสิปูลังเทียเนี่ยปูอาจสิบ่หมานน้ำฝัน ปูก็ลองจุดธูปเบิ่งเพราะว่างวดบางนึงนี่ปูก็ไปเปิดพุ่มเปิดหยังอิหยังเรียบร้อยแล้วก็ให้เขาเจ้าจุดมาไง
มัน อืม
เก้าเก้าหนึ่งคันผู้ซื้อเปลี่ยนมันถือฮอดสามตัวตัวปูหั่น
มีบ่
คือโทษ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว มื้อแลงสิไปเอามื้อแลงสิไปเอาสิไปมาจุดเบิ่งเด้อ
ลองจุดเบิ่งดู เมื่อแรงจังไรที่ไทยให้เบอร์ เอฟ ซี เบิ่งเดี๋ยวนี้ปู
พี่ข้องไม่วะ
มีบ่
เอาซื้อไม่ถูกป่ะ อ๋อ
อืม
อยู่นี่
บ่มันมีหลายอยู่นะ
เออเอาลองเด้อสาธุเด้อขันบุญผ้าวาสนาที่ได้เฮ็ดได้สร้างวัดว่าอารามนี่ก็ได้ปู่สุยที่ได้เฮ็ดได้สร้าง อ่าก็ให้จุดธูปนี่ให้เป็นเลขเป็นเบอร์ให้ตรงกันครับเลขที่เล่าฝันบ่หือสิบ่ตรงอีหยังก็แล้วแต่กันให้เลขสวยๆงามๆให้เป็นเลขที่อ่าที่ได้เฮ็ดได้สร้างวัดต่อไปก็เบิ่งเอาโลดเด้อพ่อพี่น้องก็ตอบเพิ่นอยู่ก็ได้นี่ล่ะเบิดวัดเบิดว่าก็มีเท่านี้ล่ะเนี่ยมองเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าก็ได้ อ่า
เห็นบ่เห็น
เมื่อใดฝนตกมานั่นเนี่ยก็ฝนหัวลงทั้งใน
บ่มีแล้วคงเพราะเอาถิ่มไปหมด
อ่า ปู่เพิ่นก็เพียงอยากเฮ็ดสร้างวัดสร้างว่าล่ะสาเหตุที่เพิ่น อันนั้นก็ได้สาเหตุที่เพิ่นบอกเลขบอกเบอร์ก็ได้
อ้าวเห็นแล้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 ว
จุดประสงค์ก็บ่มีหยังใดๆทั้งสิ้นบ่มีหยังมากมายดอก
ไอ้ไข่ไอ้ไข่
อ่า
ลองเบิ่งดูเอา
ก็เบิ่งเอาครับเอาอันนี้เป็นกุฏิปู่เด้อทั้งพี่เป็นโรงครัวครับนี่ครับนี่โรงครัวต่อไปหันเป็นห้องน้ำครับเขาก็ใส่ประตูหลังจากที่บ่ใส่ประตูมาโดนแล้ว
ได้มาแล้วทูบนะ
อ่าเขาก็ใส่ประตูเอาวันนี้ปู่ก็จี ไปจุดธูปให้ลองเบิ่ง นะครับเพราะว่างวดว่างหนึ่งนี่ปู่ก็อธิษฐานจิตอ่าให้เพิ่นจุดธูปอ่าเลขที่ได้ก็คือ เก้าเก้าหนึ่ง
จุดธูปนี่น้ำบน
นะครับเดี๋ยวงวดนี้เฮากลับมาเบิ่ง
ต้องจุดน้ำ
อ่าว่า ว่าปูที่จุดที่เป็นไหนเออ
ยังวัน
เอาไว้นี่ละปูเอาไว้นี่
เพราะว่าปูเพิ่นเป็นผู้มาตั้งวัดตั้งว่าอยู่นี่เพิ่นก็สิสื่อสารกับภูมิเจ้าที่ได้ อาจสิลองเบิ่งดูภูมิเจ้าที่เพิ่นสิให้โชคให้ชัยอ่าปู่พญานาคเพิ่นสิให้โชคให้ชัยปู่ก็ ลองจุดเบิ่งเด้อปู่เด้อ <coughs> จุดรถจุดไว้หั่นล่ะเดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวค่อยสิไปถ่ายปู่ อ่าตอนนี้ปู่ก็กำลัง บอกเจ้า ที่เจ้าทางบอกพุ่มจุดธูปเรียบร้อยแล้วก็สิไปจุด จุดธูปเจียงไทย อ่า ครับจุดธูปเจียงเลขหั่นล่ะไปเดี๋ยวหามืดหนึ่งครับพ่อพี่น้องครับ อ่าหลังจากงวดที่แล้วได้ เก้าเก้าหนึ่งนะครับ งวดนี้เขาก็สิมาเบิ่งว่าสิได้ตัวใดนี่ละ อ่าประเด็นสำคัญเฮามื้อนี้ก็คือเลขธูป อ่าที่แอดมามื้อนี้แอดก็ อยากให้ปู่จุดลองเบิ่งเพราะว่าเลขธูปเพิ่นเคยเข้า อ่าเฮาก็สิมาจุดธูปเบิ่งว่าสิเข้าบ่เข้างวดนี้ก็ได้เนาะ อ่า
มันออกมันโตนั่น ก็ข้าขอ เพิ่มบุญว่ามีคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสถานที่นี้ละ หันพ่อข้าจะได้เฮ็ดได้สร้างต่อนั่นก็ขอให้ ออกมาตรงๆบ่ต้องไปสวยบ่ต้องไปนั่นออกตรงๆสามโตตรงๆเลยสาธุสาธุสาธุ
อ่าบาดนี้ช่วงล่อนะครับช่วงล่อก่อนธูปชีใหม่ให้เห็นตัวเลขว่าตัวใดนะครับตอนนี้ปู่กับสิมาเว้าอภินิหารสู่ฟัง
เออเรื่องอภิหารเล็กๆน้อยๆเพื่อเสือกตินั่น
อ่า ครับ
คือปู่ก็เรียกว่าเออเมื่อนั้นหมอนัดไปอำเภอเพ็ญ
ครับ
ก็รถขึ้นเนี่ยไป ข้าวเดียวบ่พอสิบนาทีถึงอำเภอเพ็ญเอา ตกใจเอ้ามันคือ มันหอยเลี้ยวแต่ มันเป็นจังไดไม่คิดอยู่ตั้งโดน แล้วมาเนี่ยก็เลยมาเสีย พอกลับมาแล้วก็มาเสียยศมือ
รถห้างอยู่ซุมื้อ
อืม ก็รถเนี่ยยศมือเอาแต่ก่อนบ่เป็นนะเครื่องบ่เสียบ่น่ะ ไปอำเภอเพ็ญเพราะว่าสิบนาทีนี่อ้าว
ฮอดล่ะ
ขับรถไปเอง
อืม
อืมแล้วก็แค่นี้เหลือเสืออีหลีเอาจนตกใจเนาะ
อืม ครับ ได้เบิ่งไม้บ่ล่ะเนี่ยน่ะในเวลานั้นน่ะปู่ได้เบิ่งไม้รถบ่เวลานั้น
เบิ่ง
บ่ มันบ่เบิ่งไม้รถแล่นร้อยหกปุ่นมันก็ข้าวเดียวตรงนี้
เฮ็ดจังไดก็ไปบ่บ่บ่ถึงถ้าสิบกว่านาทีนี่
ว่า
ยี่สิบโลเนาะ
อืม
ยี่สิบกิโล
ครับยี่สิบกิโล
แม่นจะไป เป็นนั่นพันเงยบ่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 นั่นนะก็มาไปเงยไปจอดเงยอยู่หั่น
ครับ
เขาในวัดนั่น
อ่าปู่กำลังสีเว้าสู่ฟังว่าอย่าลืมเลขทะเบียนรถเด้อ
เอามาเสมาสิเออ เออเจ็ด
ปู่กำลังสีเว้าว่ายังสั้นเดี๋ยวนี้ครับ
แปดแปดก็พิจารณาเอา
อ่าเลขทะเบียนรถก็คือแปดเจ็ดแปดแปด เลขทะเบียนรถปู่ดิ แปดเจ็ดแปดแปด อืม รถคันดังกล่าวก็เป็นคันนี้แหละครับพ่อพี่น้องครับเอา
ขั้นนี้
แยกไม่เบิ้งนี่
เบิ่งเอาพิจารณาเอา
ปู่กับฝันเกี่ยวพร้อมเนาะฝันว่า
อืม อืม
อืม
นายหลวงมาขึ้นนั่งรถคันนี้
เออก็มานั่งอยู่ต้องเป็นชั่วโมงนะ
อืม
ครับ
โอ้มานั่งรถคันนี้บอกปู่
ก่อนพวกตำรวจจะมารับนะ
แม่
อืมนี่เด้นี่เด้เอา มาเบิ้งน้ำ
ว่ามานั่งรถก็ก็ยังซี่เนาะว่า
อ่านี่
เดี๋ยวไปเบิ่งทะเบียนรถครับ
กอไก่ขอไข่
อยากอายเพิ่นอยู่
แปดเจ็ดแปดแปด
แต่บ้านนี้ว่าเออนั่งรอบพวกเขาจะมารับเขาไปในวังมาสั่น
อืมอ่ะ
ว่าชัดเจนเนี่ย เดี๋ยวพ่อเดินไปตำรวจ บึนวันบึนวันมา
อ่าตัวเลขเริ่มขึ้นแล้วครับตัวแรกเริ่มขึ้นแล้วตัวแรกได้แก่เลขสามครับพ่อพี่น้องครับ ตัวแรกเลขสามเด้อครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองว่าจะเป็นเลขหยังบ้านี่ อืมตัวแรกได้เลขสามนะครับตัวที่สองจะเป็นตัวอะไร
มันตกมาแห้ง
หมูหก
แต่ไฟเย็น
อ่าตัวที่สองเริ่มโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วครับพ่อพี่น้องครับ ตัวนี้มีความคล้ายคลึงว่าจะเป็นเลขแปดหรือจะเป็นเลขหยังนะครับแต่ว่าเบื้องต่ำอ่าพินิจพิจารณาเบื้องแล้วน่าจะเป็นเลขแปดครับอืม
ก็ที่ได้แจ้งแจ้งไว้
เอาละครับ เอฟ ซี ครับ ก็ชัดเจนแล้วสำหรับตัวที่สองนะครับตัวแรกได้แก่สามตัวที่สองได้แก่แปด นะครับเดี๋ยวเราก็มาลุ้นต่อกันตัวที่สามว่าสิได้ตัวใดนะครับว่าจะเป็นตัวใดนะครับตัวนี้ละตัวมีอิทธิพลหลาย
ต้องแค่ขึ้นไปเรื่อย
เออ ตัวที่สามนี่ละว่าสิได้ตัวใดแต่ว่าโดยตามหลักแล้วลักษณะการนับเลขนะครับของการจุดธูป
มันเข้ามา
อ่าหลายท่านหลายคนเพิ่นก็ให้แง่คิดอ่า
แห่
ให้ประสบการณ์มากเพิ่นบอกว่าให้ไล่จากตัวล่างสุดขึ้นไปหาตัวบนสุดฉะนั้นแล้วเฮาก็มาล่อหลักร้อยบาดนี้ อืมมาล่อหลักร้อยคือตัวล่างสุดแหละครับไล่จากหลักร้อยไปเพื่อที่เข้าไปหาหลักหน่วยคือสาม เอาละครับ เอฟ ซี ครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วครับพ่อพี่น้องครับหลังจากเลข ใหม่มาตัวแรกเป็นสามใหม่ตัวที่สองก็เป็นแปดนะครับตัวต่อไปนะครับคล้ายๆว่าจะเป็นเลขศูนย์หรือเป็นเลขหยังนะครับช่วงล่างมันขาดไปมิแต่ช่วงท่อนบน อ่า อ้าวผู้ใดสิวิเคราะห์เป็นตัวใดบ้านี่
พิจารณาอีกแล้ว
ปริศนามาอีกแล้วครับ ผู้ใดสิวิเคราะห์เป็นตัวใดนะครับ สิเป็นศูนย์บ่ หรือจะเป็นสามบ่
มานี่หามันมานี่มานี่มานี่
มีต่อมีต่อ
หรือจะเป็นหยังนะครับช่วงที่มันขาดไปนี่ละช่วงปัญหาเนี่ยช่วงเพิ่งบังไว้แต่ว่าแอดตีเป็นสามไปแล้วครับ
มานี่
มีต่อมีต่อมันมีต่ออยู่
แม่นสามนะมัน
นี่
สามมันบ่
เรียกเขานี่แม่หมอนี่ล่ะ
หนาวแล้วครับ
อันนี้ก็แปดสามนี่ล่ะ
อืมสามแปดสาม
แม่
สามแปดสามตัว
เอามาตรงครับเลขทะเบียนรถครับพ่อพี่น้องครับ ตอนนี้เลขทะเบียนรถของปู่สุยก็มีแปดเจ็ดแปดแปดนะครับก็คือแปดสามตัวนะครับกันตีให้มันเข่าทางนะครับ ตีเข้าโกวันต่อไป อ่า ตอนนี้ก็คือมีแปด
แปลกเรื่อง
สาม
สาม
เป็นจริงเส้น
สาม อ่าสามแปดสามนะครับสังเกตเห็นได้ว่าเลขทะเบียนรถที่ล้อสีเปิ้นมานังอ่ารถปู่สุยเนี่ยสีสังเกตเห็นในว่าป้ายทะเบียนรถก็คือแปดเจ็ดแปด
มันมาน้ำ มาน้ำคุ เรียกเขาคนนี้เราว่า จะ คิดว่าถือเลขกันนะ
นะครับ มีแปดอยู่สามตัวนะครับ จุดธูปก็ได้สามแปดสาม พินิจพิจารณาเอาครับจบข่าว
มาเบิ่งด้วยเบิ่งด้วย
ก็ได้ตามนี้เดี๋ยวเนาะ
สามอีอ่ะ
สองจอม
อืม
อืม
สามนี่ดิ
ของแท้เลขสามครับ